โดนกันไปแล้วหลายรายครับกับคนที่ซื้อของแล้วบอกว่ามันไม่ตรงปกก็ทักมาหาผมว่าพี่ พี่เป็นคนนำเสนอในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาไฟฉายไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆหนูซื้อมาแล้วมันไม่ตรงปกนะครับแจ้งเตือนไปยังทุกคนเลยนะครับว่า มีหลายคนนะซื้อของจากโลกออนไลน์ไปหลายๆที่นะครับแล้วหลังจากนั้น ตัวนะเป็นตัวผมใช่ถูกต้องครับ แต่ว่าไอ ช่องทางต่างๆเนี่ยมันเอาคลิปผมไปนะครับขนาดผมใช้เป็นแบบลายน้ำไว้อยู่ มันก็ยังคงเอาไปแล้วก็ไปแปะตรงนั้นตรงนี้หลายคนก็บอกว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยทำไมต้องแปะสติกเกอร์ว่าห้ามนำไปใช้ จริงๆเราก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะครับ แต่เพียงแต่ว่าแบบนี้เลยครับที่มันจะสร้างความเสียหายก็คือเขาเอาคลิปอุปกรณ์ที่เราไปใช้อย่างเช่นตัวนี้โดนกันเยอะไฟฉายหรือว่าไฟเครื่องบินเนี่ย เป็นเพจที่เรียกว่าเป็นอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่ชื่อผมต้องดูดีๆครับ ถ้าเป็นของของที่ผมรีวิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นชื่อช่องผม PAKORN BUAYAM เท่านั้นถ้าไปอยู่ในช่องอื่น บอกเลยว่าไม่ใช่ครับเป็นของปลอมไม่แนะนำให้เอาเอาไปหาซื้อไปเอามาใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วมันจะไม่ตรงปกนะครับ ก็ลองดูดีๆครับ ผมแจ้งเตือนแล้วก็แบบบอกพี่น้องเกษตรกรด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นไปเจอของผมในช่องทางต่างๆ ที่มันเป็นชื่อไม่ใช่ช่องผม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่องของผมก็คือเป็นของปลอมนะครับ โอเคนะครับผม